สามเรื่องที่พ่อแม่สั่งแล้วลูกจะไม่ทำ ถ้าอยากให้ลูกทำต้องไม่บังคับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมไม่น่ารัก เอ่อ ไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนี่ย หลายบ้านทำยังไงคะ เชื่อว่าหลายบ้านนะคะ จะออกคำสั่งบังคับให้ลูกทำอย่างที่เราต้องการทันทีเลยมาทำความเข้าใจนิสัยหรือว่าพฤติกรรมเด็กด้วยกันก่อนนะคะ คือเด็กแต่ละช่วงเนี่ยค่ะ เขาจะมีพัฒนาการ มีการเรียนรู้ที่ต่างกัน อย่างในช่วง หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะพูดอะไรแล้วเนี่ย เอ่อ ลูกของเราเนี่ยเขาจะยอมทำตามเราง่ายๆ และนี่ก็คือเรื่องที่พ่อแม่ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ลูกทำ ถึงเวลาลูกทำเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สามเรื่องที่พ่อแม่สั่งแล้วลูกจะไม่ทำ ถ้าอยากให้ลูกทำต้องไม่บังคับลูก หนึ่ง บังคับให้ลูกแบ่งของเล่น คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เราเห็นลูกของเราเนี่ยกำลังแย่งของเล่นกับเด็กคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นของสาธารณะ หรือว่าเป็นของเล่นของลูกเราเองก็ตามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูนะคะว่าตัวเราเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนพ่อแม่ส่วนใหญ่ไหม ที่จะบอกลูกทันทีเลยว่า แบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยสิลูก ถ้าในกรณีที่เป็นของสาธารณะที่เขากำลังเล่นอยู่ก่อน และของเล่นเป็นของของลูกเราแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยนะคะไปบังคับให้ลูกเนี่ยแบ่งของเล่นให้คนนั้นให้คนนี้ โดยที่ลูกไม่เข้าใจหรือไม่เต็มใจเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราต้องสอนให้ลูกของเราเขาเต็มใจที่จะแบ่งปันให้คนอื่นค่ะ โดยการที่เราจะต้องสอนสองเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะการแบ่งปันที่แท้จริงเนี่ยจะทำให้ทั้งคนรับมีความสุขและคนให้ก็รู้สึกดีไปด้วย การเคารพสิทธิของกันและกันจะทำให้ลูกเนี่ยรู้จักการอดทน การรอคอย การเข้าคิวนั่นเองนะคะ บังคับให้ลูกขอโทษโดยไม่บอกเหตุผล ส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอลูกทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็จะบอกให้ลูกขอโทษทันทีเลย ดังนั้นนะคะ การที่เราเนี่ยบังคับให้ลูกพูดขอโทษตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ อย่างคำพูดที่พูดว่า แล้วปฏิกิริยาของลูกเป็นยังไงคะ เขาจะไม่ขอโทษ หรือขอโทษแบบไม่เต็มใจ ถ้าลูกของเราทำผิด เราต้องบอกลูกค่ะ และให้เขาได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง แต่การบังคับให้ลูกขอโทษในทันทีเลยเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้ลูกของเราเขาเกิดการเรียนรู้อะไรเลย เราต้องค่อยๆปลูกฝังลูกค่ะ เมื่อลูกของเราเขาเรียนรู้และเข้าใจ ลูกจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษเอง ด้วยความรู้สึกข้างใน และพูดขอโทษออกมาจากใจจริงนั่นเองค่ะ บังคับให้ลูกโกหก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่สอนลูกอย่างเดียวนะคะ เราต้องเตือนตัวเองด้วย เพราะส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่าการโกหกมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมากมาย เพราะมันมีเหตุผลที่มารองรับเรานะคะ อย่างเช่น จริงๆแล้วการโกหกเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆพฤติกรรมที่ไม่ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรชี้นำบอกให้ลูกโกหก เพราะจะเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ไม่ดี ทำให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ขี้โกหกนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ไม่ว่าใครนะคะก็ไม่ชอบการสั่งหรือว่าการบังคับ ลูกของเราก็เช่นกันค่ะ ดังนั้นเราต้องค่อยๆปลูกฝังให้ลูกของเรารู้จักเข้าใจและรู้สึกได้เอง ไม่ใช่ทำเพราะถูกบังคับ หรือทำเพราะพ่อแม่อยากให้ทำนะคะ ทาง Kids Family ยังมีคลิปดีๆที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เข้าไปชมกัน เพื่อที่จะปรับปรุงพฤติกรรมนิสัยของลูกให้ดีขึ้นนะคะ และอยากชวนคุณพ่อคุณแม่เข้ามาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยกันนะคะ ทางชุมชนของ Kids Family ค่ะ เพื่อสร้างให้ลูกของเรานั้นมีมากกว่าความฉลาดด้วยกันนะคะ